สวัสดีครับ เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยน้ำมันกัญชา วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ การที่เข้าไปขอน้ำมันกัญชามาบำบัดรักษาโรคนะครับ จากคลินิกแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลใกล้บ้านผมนะครับ ก็ก่อนอื่นขอเรียนว่า <coughs> ผมได้เข้าไปใน Facebook หมอเดชา ซึ่งท่านได้เป็นผู้ผลิตน้ำมันกัญชานะครับตำรับเดชาขึ้นมา <coughs> ก็ได้ทราบว่าถ้าหากเราอยากจะรักษาโรคหรือบำบัดโรคนะครับ ด้วยน้ำมันกัญชา เราก็ก่อนอื่นเราก็ควรที่จะมาหาแหล่งก่อนนะครับ ว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านเรานั้น มีคลินิกแพทย์แผนไทยที่รับรักษาเกี่ยวกับน้ำมันกัญชาหรือเปล่า ซึ่งผมก็เข้าไปใน World Wide Web นะครับ thaicannabis.go.th นะครับ เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้ว เราก็คลิกเข้าไปที่ตรง3ขีดนะครับ ด้านมุมขวา มันจะมีบอกว่า <coughs> คลินิกน้ำมันกัญชานะครับ ให้เรากดไปที่นั่น เมื่อเรากดเข้าไปในคลินิกน้ำมันกัญชาแล้ว เขาก็จะมีให้เรากรอกอำเภอและจังหวัดที่เราอยู่อาศัยนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านเรานั้น มีคลินิกแพทย์แผนไทย ซึ่งเปิดบริการให้บริการน้ำมันกัญชารักษาโรคหรือเปล่านะครับสำหรับผมเองเมื่อเข้าไปใน www thaicannabis.go.th แล้ว เมื่อกรอกข้อมูลนะครับ ก็ปรากฏว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านผมนะครับ มีคลินิกแพทย์แผนไทยที่มีน้ำมันกัญชาไว้บริการด้วยนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลห่างจากบ้านผมประมาณ 2-3 กิโลเองนะครับ ผมก็ได้โทรเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ ให้เขาต่อสายไปยังคลินิกแพทย์แผนไทย ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าถ้าจะมา รับรักษาด้วยน้ำมันกัญชาก็จะต้องมาตรวจโรคซักประวัติโรคก่อนนะครับ และที่สำคัญก็คือ เราจะต้องเจาะเลือดก่อน เช็คเลือดว่า เรามี ผลเลือดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สามารถที่จะรักษาด้วยน้ำมันกัญชาได้หรือไม่นะครับ เมื่อผมเดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้ว คุณหมอแพทย์แผนไทยก็ส่งตัวผมไปที่ แลบเจาะเลือดนะครับ เมื่อรอผลเลือดเสร็จ ผมก็นำใบ รายงานผลเลือดนะครับมาให้คุณหมอที่คลินิกแพทย์แผนไทย แล้วท่านก็วินิจฉัยนะครับปรากฏว่าผลเลือดของผมผ่านนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ดังนั้นคุณหมอก็เลยซักประวัติส่วนตัวนะครับว่าทำไมจึงมา ต้องการน้ำมันกัญชานะครับ ผมก็บอกว่า ปัจจุบันนี้ตัวผมเองอายุ 65 ปีแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ย มันก็ มีปัญหาเรื่องเราตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับทำให้เรานอนหลับไม่สนิท ก็ ประการที่สอง คือผมเองเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับทั้งเล่นโยคะ ทั้งเต้นแอโรบิกแล้วก็ ไป วิ่งจ็อกกิ้งนะครับเกือบทุกวันนะครับ สัปดาห์ละ 5-6 วันด้วยกันนะครับทำสลับกันไปมา ก็มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบ้างนะครับ อยากจะใช้น้ำมันกัญชา เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ เพราะเคยอ่านคุณสมบัติของน้ำมันกัญชา ว่า สามารถช่วยทำให้นักกีฬานะครับที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้เกิดอาการผ่อนคลายได้นะครับ คุณหมอก็ซักประวัติต่างๆผมนะครับว่าแพ้ยาหรือเปล่านะครับมีโรคอะไร กินยาอะไรเป็นประจำนะครับ หลังจากซักประวัติประมาณ15 นาทีแล้ว ปรากฏว่าคุณหมอก็ จ่ายน้ำมันกัญชามาให้ผมนะครับ เนี่ยครับ เป็นน้ำมันกัญชา ตำรับ หมอเดชาครับ ให้ขวดเท่ากับยาหยอดตานี้นะครับ ซึ่งน้ำมันกัญชานี้ ผลิตโดยโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ ก่อนใช้คุณหมอก็บอกว่าให้เขย่าก่อนนะครับใช้ก่อนนอน ประมาณวันละ2 หยดพอนะครับ โดยการ เนี่ยครับ คุณหมอก็ให้ช้อนเล็กๆจิ๋วๆมานะครับ ให้เราเปิดขวดนี้แล้วก็บีบใส่ช้อน2 หยดด้วยกัน จากนั้นก็เอาน้ำมันกัญชา แตะที่ใต้ลิ้นเรานะครับ เมื่อแตะหมดแล้วก็ให้เราอม ไว้ประมาณ 1-2 นาทีเพื่อให้น้ำมันกัญชานี้ดูดซึมไปใต้ลิ้นนะครับจากใต้ลิ้นเข้าไปในร่างกายของเรา เพราะตรงใต้ลิ้นนั้น ประสาทการดูดซึมจะว่องไวมากนะครับ หลังจาก2 นาทีแล้วก็ให้เรากลืนน้ำมันกัญชาไปได้นะครับ คือ ก็ ให้ทำเช่นนี้ก่อนที่เราจะนอน ปรากฏว่า หลังจากผมทำไปแล้วเนี่ย ก็ ประมาณ10 นาทีนะครับไม่ถึง10 นาที ร่างกายเราก็จะรู้สึกว่า ง่วงนอนครับ ร่างกายส่วนต่างๆผมสังเกตกล้ามเนื้อตั้งแต่แขนขานะครับจนศีรษะเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายลงนะครับทำให้เราอยากหลับตานอนหลับตาไปเลยนะครับก็ประมาณ10 นาทีเห็นจะได้นะครับ ผมก็หลับสบายนะครับ บางทีก็ตื่นมากลางดึกเหมือนเคยนะครับแต่ว่าเราก็ สามารถนอนต่อไปได้ ไม่ยากนะครับตาไม่ค้าง ก็หลังจากตื่นนอนตอนรุ่งเช้าแล้วก็ปรากฏว่า สมองปลอดโปร่งโล่งดีนะครับและกล้ามเนื้อต่างๆที่เคยปวดเมื่อย ในการเล่นกีฬาก็ผ่อนคลายลดลงอย่างน้อยก็ประมาณ 30-40% ครับ ก็ยังดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณหมอก็ ให้ยามาทานด้วยนะครับยานี้เป็นยาแพทย์แผนไทยตำรับเข้ากัญชานะครับ ให้ทาน ก่อนนอนวันละเม็ดเช่นเดียวกันนะครับทานก่อนที่เราจะใช้น้ำมันกัญชา ไปหยดใต้ลิ้นนะครับ ก็ สองอย่างนี้นะครับที่ผมได้รับมา แล้วก็ มันมีอย่างอื่นนะครับคุณหมอก็มอบคู่มือมาให้นะครับ มอบคู่มือมาให้ ในคู่มือนี้นะครับ คู่มือการใช้กัญชานะครับ ก็จะบอกแก่เรา ว่า มีข้อบ่งใช้ยังไงนะครับ ขนาดและวิธีการใช้ยานะครับอาการไม่พึงประสงค์นะครับ โดยเฉพาะข้อบ่งใช้นี้นะครับ ผู้ที่จะเข้ารับบริการ การใช้น้ำมันกัญชานะครับ 1. ภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด 2. กล้ามเนื้อหดเกร็งในโรคปลอกประสาทเสื่อม แข็งนะครับ 3. อาการปวดประสาท ที่ใช้ยาแผนปัจจุบันแล้วไม่ได้ผล เช่นโรคปวดประสาทใบหน้า 4. โรคพาร์กินสัน 5. ภาวะนอนไม่หลับ 6. อาการจุกเสียดแน่นท้องที่ใช้วิธีรักษาแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่ได้ผล 7. โรคไมเกรน 8. โรคริดสีดวงทวารหนัก 9. โรคสะเก็ดเงิน 10. ผู้ป่วยที่ส่งตัวมาจากคลินิกกัญชา ทางการแพทย์ในสถานบริการสาธารณสุข 11. โรคหลอดเลือดสมอง มีภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็ง และก็ 12 นะครับ ผู้ป่วยมะเร็งที่ดูแลรักษาแบบประคับประคองเนี่ยนะครับ ข้อบ่งใช้ของเขา อีกประการหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่ เราหยดน้ำมันกัญชานะครับ ตอนกลางคืนเนี่ย คุณหมอก็บอกให้ผมพยายามสังเกตอาการตัวเองนะครับ ว่ามีข้อบ่งแพ้ อาการไม่พึงประสงค์อย่างไรบ้างหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นว่า อ่อนเพลีย เวียนหัว คลื่นไส้ปากแห้งนะครับ หรือการเรียนรู้ลดลง นะครับ ซึ่งปรากฏว่าผมก็ไม่ได้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์เลยนะครับ นอกจากว่าง่วงนอนนะครับเฉยๆนะครับ ดังนั้น เราก็ควรที่จะสังเกตอาการไม่พึงประสงค์ด้วยนะครับ หลังจากที่เราใช้น้ำมันกัญชาหยดใต้ลิ้นลงไปแล้ว ที่พบได้น้อยนะครับ ก็มี อาการตาเบลอปวดหัวนะครับ และที่น้อยมากๆก็คือความดันตกโรคจิตหวาดระแวงซึมเศร้าเดินเซใจสั่น วงเล็บนะครับ ซึ่งมักเกิดช่วงเริ่มต้นใช้ยาที่ปรับขนาดยา หรือมีอาการท้องเสียอาเจียนรุนแรงนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ต้องให้รายงานต่อหมอและรีบไปพบหมอเลยนะครับ ถ้าเราเกิดอาการไม่พึงประสงค์อย่างนี้นะครับ หรือว่าปากตาหน้าบวมผื่นขึ้นนะครับ อาการใจสั่นวูบปวดหัวรุนแรง เวียนหัวมากนะครับมึนเมา มีอาการทางจิต หรือ ผิดปกติที่รุนแรงนะครับ ก็ต้องไปปรึกษาหมอนะครับ รีบไปปรึกษาหมอเลย ถ้ามีอาการพึงประสงค์เหล่านี้นะครับ คู่มือเขาก็แจ้งมาอย่างนี้นะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ น้ำมันกัญชาและยา แผนไทยที่เข้ากัญชามาใช้บำบัดแล้วนะครับ คุณหมอก็ให้ เนี่ยนะครับ มี หนังสือยินยอมนะครับรับการรักษาด้วยกัญชานะครับ หนังสือยินยอมและการรักษาด้วยกัญชานะครับซึ่งคุณหมอก็ให้เราเซ็นนะครับ และคุณหมอก็จะเซ็นด้วยเช่นกันนะครับ มี2ฉบับ ฉบับหนึ่งนะครับเก็บไว้ที่ตัวเรานะครับเพื่อยืนยันว่าเราได้รับการยินยอมในการรักษานะครับตัวเราเองก็ยินยอมนะครับและก็ไปขออนุญาตรักษาด้วยน้ำมันกัญชาจากคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับ เนี่ยครับ ทำให้การใช้น้ำมันกัญชา ของเรานะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะปัจจุบันนี้การใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาเนี่ยจะต้องยังอยู่ในช่วงที่ ถึงแม้จะปลดล็อกแล้วก็ไม่ได้ปลดล็อกแบบอิสระเสรีนะครับยังต้องขออนุญาตอยู่นะครับแม้แต่น้ำมันกัญชาที่ใช้ในการบำบัดหรือรักษาโรคนะครับก็ต้องมีหนังสือยินยอมจากคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับที่เปิดให้บริการใช้น้ำมันกัญชาด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจ การรักษาด้วยน้ำมันกัญชานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถรักษาด้วยน้ำมันกัญชาได้หรือเปล่านะครับด้วยการ ไป โทรไปที่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านเรานะครับแล้วก็ติดต่อกับให้เขาโอนสายไปที่แผนกแพทย์แผนไทยคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็ปรึกษาดู ว่า โรคของเราเนี่ยสามารถรักษา ด้วยน้ำมันกัญชาได้หรือเปล่านะครับหากว่าเรารักษาแผนปัจจุบันมาแล้วมันมีผลข้างเคียงนะครับ หรือว่ารักษาแล้วมันไม่ได้ผลเต็มที่เราอยากจะเปลี่ยนแนวทางหรือรักษาควบคู่กันไปกับน้ำมันกัญชานะครับ ก็ลองปรึกษาดูนะครับ เข้าไปใน World Wide Web ที่ผมว่านะครับ World Wide Web thaicannabis.go.th นะครับ เพื่อค้นหาโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับแล้วก็ ปรึกษาหารือดูนะครับ ก็คงจะมารีวิวเท่านี้นะครับเผื่อมี ท่านใดนะครับที่สนใจ ในผลิตภัณฑ์น้ำมันกัญชานะครับ เพราะปัจจุบันนี้ทั่วโลกเขาก็เปิดกว้างนะครับเกี่ยวกับการใช้น้ำมันกัญชาบำบัดรักษาโรคนะครับ ตัวผมเองก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับก็เห็นว่าเมืองนอกนะครับ ฝรั่งเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็รู้สึกว่า ดีใจนะครับที่มีผลิตภัณฑ์น้ำมันกัญชามาเพราะว่าช่วยทำให้ชีวิต ยามชราเนี่ยครับผ่อนคลายดีขึ้นนะครับนอนหลับสบายนะครับแล้วก็บำบัดโรคต่างๆได้มากมายนะครับเกี่ยวกับคนชราผมก็เลยลองไปใช้บริการดูนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ ถึงแม้ประเทศเราจะเริ่มเพิ่งเปิดมาไม่นานนะครับจะคลายล็อกไม่นาน และอีกไม่กี่เดือนก็คงจะเปิดให้ประชาชนนะครับได้ปลูกกัญชาไว้ใช้เองตามบ้านนะครับ ก็ลองหากสนใจเรื่องน้ำมันกัญชานะครับก็ลองติดต่อไปตามโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงจะจบการรีวิวการไปขอใช้น้ำมันกัญชาเพื่อบำบัดรักษาโรคเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ